มาคุยภาษาช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ8ครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นล้อ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ ก็ควรนะที่มัน match กับการใช้งานเราที่มากที่สุดนะครับ อย่างกรณียกตัวอย่างมาเป็น8นิ้วครึ่ง4ลูก ลูกค้าบอกว่าพี่ผมอยากได้2629ถามว่ามันใส่ได้ไหม มันใส่ได้หมดเลยครับ มันใส่ได้ตั้งแต่26 31อะไร8ครึ่งมันยัดได้หมด แต่เพียงแต่ว่าเวลาเรามาใช้งานเนี่ยแก้มยางมาโดนห่อเยอะนะครับ ยางก็จะเป็นหลังแอ่นเป็นเต่าขึ้นมา ซึ่งในการควบคุมนะครับ หรือว่าในการสัมผัสพื้นถนนเนี่ย มันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับ ทรงสวยนะครับ เน้นทรงไม่เน้นสุด แต่ถ้าเกิดว่า ในการเลือกยางในแต่ละความกว้างของล้อเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราเลือกยางที่มัน match ไม่เวอร์มากนะครับ การขับขี่ของเราก็จะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น8ครึ่งใส่ยาง 2 4 5 4 5 4 เส้น หรือหลังต้องการอมๆหน่อยที่เป็นคล้ายๆรถ drag นะครับ ก็จะใส่ 2 7 5 40 นะครับ ไม่ข้ามไปถึงขั้น 285 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่9ครึ่ง10ครึ่งอยู่แล้ว เราต้องการที่แบบขอบของล้อหรือว่า rim guard ของยางเนี่ยขึ้นไปคุมล้อให้หมดเพื่อป้องกันการขูด นะครับ พื้นฟุตบาท มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านะครับ การใช้งานการขับรถนะครับ เราขับยากไหมเราฝืนไหมเพราะว่าขนาดยางกว้างการบังคับพวงมาลัยข้างหน้าค่อนข้างที่จะ มีแรงต้านเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถามว่าสวยไหมสวยมากนะครับ มันเป็นการที่ตกแต่งให้มัน match และก็เป็นการอลังการมากนะครับสำหรับการล้น นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบล้นก็จะแนะนำอีกแบบ